สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้มีโอกาสมาทดลองขับขี่เทคโนโลยีล่าสุดทาง Yamaha ครับ ในชื่อ Y A M T ครับ ก็ใครกำลังหาข้อมูลอยู่แล้วก็กำลังสนใจอยู่ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ครับ ทีนี้ ให้ดูก่อนพวก ความเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่าง ประกับฝั่งขวาอย่างเนี้ยเห็นป่ะมันมีโหมด เอ ที กับ เอ็ม ที เข้ามาครับเวลาใช้งานก็ใช้ง่ายๆเลยก็คือกดโยกปุ๊บมันก็เปลี่ยนแล้วเป็นโหมดจะเป็น auto ก็ได้หรือเป็น manual ก็ได้อันนี้คือการใช้งาน ฝั่งซ้ายที่เพิ่มเติมเข้ามาครับถ้าดูอย่างเนี้ยมันจะดูแบบไม่ค่อยเห็นอะไรใช่ไหม ให้ก้มลงไปครับอ่าที่ยื่นออกมาวิธีการใช้งานก็ใช้ง่ายๆครับ ลบเนี่ยดันไปก็คือลบ ก็คือเชนเกียร์ลงแล้วก็บวกข้างหน้าก็เพิ่มเกียร์ครับโดยอันนี้เขาบอกเพิ่มเติมก่อนว่ามันจะขยับตัวได้เล็กน้อยครับอันนี้คือการออกแบบของเขาเลยใครที่ซื้อไปไม่ต้องตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมมันให้ตัวได้เขาตั้งใจครับจุดนี้เลย อ่ะอันนี้ให้ดูชัดๆอีกทีนึงเห็นไหมนี่อันนี้คือเกินเพิ่มเกียร์ครับ เวลาเวลาใช้เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้แล้วก็ ลบก็อย่างนี้ นี่ครับอย่างนี้เลย ส่วน เห็นไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือไม่มีตำแหน่งเกียร์อะไรแล้ว ทุกอย่างโล่งหมดครับทุกอย่างมันโล่งไปหมดเลยก็ ถือว่าแปลกไหมคุ้นไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างหรืออะไรจากเดิมครับว่าขับใช้งานปกติเลย ไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรแถมรู้สึกว่าขับง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ทีนี้พวกเทคโนโลยีเขาซ่อนไว้ตรงไหนครับ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนคือ Yamaha ออกแบบตัวเทคโนโลยีได้ดีมากครับซ่อนไว้อยู่ภายในพวกนี้ทั้งหมดครับคุณจะมองไม่เห็นว่าไอตัว Y A M T อ่ะมันคือตรงไหนมันคือมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ยกกับยกคลัตช์ขึ้นให้ทำงานนู่นนี่นั่นครับแต่ผมก็หาไม่เจอว่าเขาซ่อนไว้ตรงไหนเช่นกันอ่าอันนี้คือ เทคโนโลยีของเขาคือภาพรวมของรถครับตัว standard ครับ อ่าให้ดู ถ้าใครอยากดูสเปคเต็มๆอ่ะไปหาดูได้ครับผมทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ครับที่สนามช้างครับไปสามารถสามารถหาดูได้อันนี้ก็คือสเปคพื้นฐานของรถอ่ะมันเหมือนกันเลยแค่เพิ่มเทคโนโลยี Y A M T เข้ามาครับ ให้ดูภาพรวมของรถก่อน อืม อย่างที่ผมกำลังขับขี่ในคลิปตอนนี้คือโหมด auto ครับ ก็คือเข้าเกียร์อัตโนมัติ ถ้าคุณสังเกตจะเห็นว่ารถจะไม่มีการเปลี่ยนเกียร์สักเท่าไหร่เลย อาจจะมีการ change เกียร์ลงบ้างในบางจังหวะจริงๆที่รถช้า แต่หลักๆคือคาอยู่เกียร์สองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งออกตัวจากการเข้าโค้งอะไรพวกนี้มันก็ยังเป็นเกียร์สองอยู่ครับ ตรงจุดนี้มันยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าการขับขี่จริงๆจะเป็นไงสำหรับโหมด auto นะ เพราะอันนี้มันคือในสนามทดลองขับขี่เท่านั้นครับ สถานการณ์การขับขี่บนถนนจริงกันอีกแบบหนึ่งอะไรพวกนี้เป็นต้นก็อันนี้คือ feeling สัมผัสแรกแล้วกันสำหรับเทคโนโลยี Y A M T ครับ
คุณอนุสรณ์ อยู่ไหมอยู่ไหม
ต่อมาในฝั่งของโหมด เอ็ม ที ใช่ไหม manual ใช่ไหมครับ อันนี้คือแบบมันง่ายมันดีทุกอย่างเลย เพราะทุกอย่างมันควบคุมผ่านมือซ้ายของเราครับ นิ้วชี้และนิ้วโป้งครับ ก็อยากเพิ่มเกียร์ก็กดเข้าไปเลยครับ นิ้วชี้ดันเข้าไปเลย ปัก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  จะ change เกียร์ลงก็ดันนิ้วโป้งกลับเข้าไปครับ ปัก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  ทุกอย่างมันตามใจเราครับ มันทำให้รู้สึกว่าเออขับง่ายขับสนุกขับดีเลยสำหรับโหมด เอ็ม ที นะทั้งหมดนี้คือที่ผมได้ทดลองขับขี่มาแล้วกัน ก็เน้นย้ำคำเดิมครับ มันมีข้อจำกัดเรื่องสถานที่ที่แบบ เรายังลองอะไรไม่ได้มากมายครับ มันไม่ใช่แบบพื้นที่จริง ไม่ใช่ถนนจริงอะไรพวกนี้เป็นต้น
โอเค ผมได้ทดลองขับขี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในระยะทางสั้นๆประมาณ สิบ นาทีก่อนรอบแรกก็คือ สถานที่ที่บอกว่าระยะทางสั้นๆก็คือเป็นสถาบันฝึกการขับขี่ของทาง Yamaha ครับ ลองแค่ สิบ นาทีเท่านั้น สิบ นาทีที่ผมสามารถสัมผัสได้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเทคโนโลยี Y A M T เนี่ยทำให้การขับขี่ของคุณน่ะง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ คุณไม่ต้องมาแบบขาซ้ายนี่คือตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรมือซ้ายที่กำคลัตช์อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจอีกต่อไปครับ ก็ใช้แค่ มือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเท่านั้นในการแบบลดเกียร์เข้าเกียร์ครับในโหมด เอ็ม ที นะ ทีนี้ในโหมด auto นี่ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยครับ ไม่ต้องอะไรเลยก็คือบิดอย่างเดียวเลยบิดเบรกบิดเบรกก็ยิ่งไอ้จุดอย่างเนี้ยเวลาขับขี่ในเมืองเรียกว่ามีประโยชน์แบบชัดเจนครับ แล้วก็ระบบเขาฉลาดครับเขารู้ว่าเราความเร็วประมาณนี้ต้องใช้เกียร์อะไรพวกนี้ก็มันจะเข้าให้เราอัตโนมัติครับ อ่านี่คือสิ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้ เรื่องที่น่าพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับพวกเทคโนโลยีเหล่านี้นะก็คือ คุณไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับ ของพวกนี้ไม่ใช่อยู่ๆใครจะออกแบบพัฒนาได้ง่ายๆนะครับ คือมันต้องผ่านการทดสอบอะไรหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็อันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะว่าคุณอ่ะสมมติว่าผมจะซื้อ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่เป็นรุ่น Y-AMT ใช้งานน่ะ ก็ไม่ต้องไปแทบศึกษาอะไรมากครับกับเทคโนโลยีนี้คือปล่อยให้แบบ อ่าระบบของมันน่ะ เซ็นเซอร์อะไรต่างๆอ่ะทำงานไปครับ มันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับหลายจุดมากในการทำงานร่วมกับระบบนี้ ซึ่งไอ้จุดเนี้ย ในในมุมมองของคนใช้งานอ่ะ รู้ไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ แค่คุณรู้แค่ว่าอ่าอ่าสมมติโหมด manual เอ็ม ที อย่างเนี้ย สามารถใช้โหมดได้กี่โหมด มีโหมด road มีโหมด custom อะไรก็ว่าไป แล้วก็พอเป็นโหมด auto ครับ เอ ที ครับ ก็จะมีให้เลือก สอง อันก็คือเป็น D บวกกับ D ก็จะให้ feeling ที่การขับขี่ที่เข้าเกียร์ที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่ง คุณไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอ่ะ ผมยืนยันว่าถ้าคุณขับรถใหญ่ได้ขับรถบิ๊กไบค์ได้นะอ้าวเอาง่ายๆถ้าคุณขับรถเล็กได้แล้วกัน รถมีเกียร์รถเล็ก คุณขับฟินได้อย่างเนี้ย คุณก็สามารถขับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ที่เป็นรุ่น Y-AMT ได้อย่างแน่นอนครับ จริงๆ พอเป็นโหมด auto อ่ะ ส่วนตัวผมผมอยากไปลองขับขี่บนถนนจริงมากกว่าเฮ้ยลองว่าสภาพการจราจรรถติดติด เกียร์จะเป็นไงอ่ะอัดความเร็วสูงๆเป็นยังไงอ่ะก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองครับ ก็ได้แค่ในสนามนี้เท่านั้น อันนี้คือ feeling ความรู้สึกส่วนตัวที่ผมได้ทดลองขับขี่แล้วกันสำหรับเทคโนโลยี Y-AMT ที่อยู่ใน เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ของ Yamaha ครับ ทีนี้ถามว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันดีอย่างไร มันดีอย่างใคร มันดีต่อใครใช่ไหม ผมพูดเลยนะว่า ถ้าคุณอยากใช้รถใหญ่แล้วก็มันมีความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะก็ขับขี่ทุกวันแล้วก็ขับขี่ในเมืองเป็นหลักมุดรถติดอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยคุณได้มากๆครับตัว Y-AMT ครับ เพราะว่าเวลาขับขี่ในเมืองคุณรู้อยู่แล้วเวลารถติดรถมุดอย่างเนี้ยมันเหนื่อยเวลาบีบคลัตช์อ่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆไอ้เทคโนโลยีเนี้ยมันมีทั้งตัว เอ็ม ที ใช่ไหมกับตัว auto ครับถ้าขับขี่ในเมืองมุดรถติดรถติดอย่างเนี้ยก็เป็น ตัว auto ไปเลยให้เกียร์มันทำงานอัตโนมัติครับก็จบเลยบิดเบรกอย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากสนุกอะไรพวกนี้ก็ปรับเป็น เอ็ม ที ได้ ซึ่งยืนยันคำเดิมครับสิบปากว่าไม่เท่ากับไปสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองครับ ใครสนใจหรืออยากสัมผัสคันจริงก็ไปที่ ศูนย์บริการ Yamaha ที่เป็น Big Bike ทั่วประเทศครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับเทคโนโลยี Y-AMT ครับอ่าประมาณนี้ก็รบกวนเช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้พวกเราด้วยชาว BoxZa Racing ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนอีกจะมาทำอะไรก็สามารถติดตามมาได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ